เราจะดูค่า average หกถึงเจ็ด ลูกว่าตอนนี้พี่เจตีเหล็กเจ็ดได้ประมาณกี่หลา
โอเค
สวิงเป็นยังไง club path เป็นยังไง club data เป็นยังไง
โดนไม่เต็ม สรุปคือตอนนี้กำลังจะให้ลอง
ลอง อ่าให้ลองก้านอื่นที่เบาลงหน่อย กับ grip ที่ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น อันนี้เขาเรียกว่า วี ไอ พี treatment นะครับ เพราะว่า fitting เราลองปั๊บ ไม่งั้นเราก็ต้องแบบ เฮ้ย อยากให้เปลี่ยนก้านแต่ grip มันไม่พอดีอะพี่ พี่ก็เดาๆ feeling เอาแล้วกันสัญญาว่าต่อจากนี้ไปผมจะไม่ดื้อ
อ่า
ผมจะไม่พยายามตีก้านนู้นก้านนี้ให้ได้ ผมจะเอาผลงานเป็นตัวหลัก วันนี้ผมมาหาโปรแต๊ปที่ Tour Performance Lab ด้วยโจทย์ง่ายๆครับ พี่เจเคยฟิตไม้ให้กับตัวเอง
ครับ
นะครับ แต่หลังๆมายอมรับยอมรับผิดกับท่านผู้ชมด้วยว่าไม่ได้ซ้อม
อ่า
ไม่ได้ตีนะไม้ในถุงเนี่ยมันน่าจะคร่าวๆค่อนข้างเหมาะกับสรีระโอเค
โอเคครับ
แต่นานละฟิตไว้ครั้งสุดท้ายก็โอ้โหหลายปีมาก ตอนนี้เจตนาคือจะกลับมาตีกอล์ฟใหม่และต้องการตีให้ดีด้วย เพราะฉะนั้นต้องการให้แท็บดูว่าทำอะไรกับไม้บ้างไหม
โอเค
เพื่อที่จะให้ได้สวิงที่ดี ผลงานที่ดีโทษไม่ใช่สวิงที่ดี สวิงมีเปลี่ยนไปจากสมัยก่อน
อ่าครับ จริงๆ อยากดูปัจจุบันมากเลยมากอยากดูปัจจุบันเลยดีกว่า
โอเค โอเค
ว่าตอนนี้พี่เจสวิง club path เป็นยังไง
อืม
face to path เป็นยังไงอันนี้ดีดูจะ
อืม เพราะที่นี่ทำ fitting อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับจริงๆแล้วถ้ามาที่นี่เขามี fitting หลายแบบนะครับ fitting แต่ละไม้ ไม่ว่าจะเป็น driver fairway wood เหล็ก wedge putter หรือจะฟิตทั้งถุงเลย แล้วก็จะมีอีก สองอันที่พิเศษมากๆ เดี๋ยววันหลังเราค่อยแนะนำทีละอัน gapping กับ ball fitting เนี่ย ball fitting นี่ชีวิตนี้ไม่เคยทำ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมีได้ทำแต่ไม่ใช่วันนี้วันนี้เอาสวิงก่อน
ครับ โอเค
โอเคให้พี่ตีดู
ได้ครับ
เหล็กเจ็ด
เหล็กเจ็ดครับ ผมว่าพี่เจเลือกถูกแล้วครับที่เลือกเหล็ก
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเป็น strong ที่สุดแล้วกันว่าเป็นเกมที่ strong ที่สุดที่เขาวิเคราะห์มาแล้ว
อืม อืม
ว่ามีประสิทธิภาพที่สุดในการทำแต้ม
อืม
ถ้าตีเหล็กแม่นเข้าใกล้ มีโอกาสพัตต์ใกล้ขึ้น พัตต์ใกล้ขึ้น อย่างเช่นทำไมคอลินโมริกาวาขึ้นเป็นระดับ top ได้
โอ้มตีเหล็กคมคม
ทั้งทั้งที่ไม่ได้เป็นคนที่ตีระยะไกล
อืม
เพราะว่าเขาตีเหล็กแม่นมาก โอเคครับ
โอเค นี่เราลองด้วยเหล็กเจ็ดแต่ว่ามันจะมีผลครอบคลุมถึงเหล็กทั้งเซตโดยระดับหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่จำเป็นต้อง test ทุกชิ้นทีละชิ้น
ใช่ครับ ปกติเหล็กเจ็ดระยะของพี่เจตีได้เท่าไหร่ครับ พอทราบทราบไหมครับ
ร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยเจ็ดสิบห้า
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเซตธงในที่ระยะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วกัน เรียบร้อย ก็เราจะดูค่า average ประมาณ หกถึงเจ็ด ลูก ว่าตอนนี้พี่เจตีเหล็กเจ็ดได้ประมาณกี่หลา
โอเค
สวิงเป็นยังไง club path เป็นยังไง club data เป็นยังไง
ค่อนข้างดีอย่างนี้ดีกว่า ปกติในเกม
ครับอีกลูกหนึ่งครับ ตอนนี้เหล็กเจ็ดพี่เจนะครับ ball speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ไมล์ต่อชั่วโมง
ครับ
Launch Angle อยู่ที่ สิบห้า Backspin หกพันหกร้อย Carry Distance เฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หลา
แสดงว่าพี่ตีสั้นลง
อ่ะ อย่างแรกเลย
จาก memory เดิม
อ่ะ ใช่ครับ ส่วนหนึ่งคือตอนนี้ club speed อยู่ที่ แปดสิบแปด
อือฮึ
Dynamic Loft สวยดีครับ อยู่ที่ ยี่สิบสาม
ทำไมถึงพูดว่าสวยดี ดูยังไง
เพราะว่า Dynamic Loft อะครับ ของเหล็กเจ็ดส่วนมากจะอยู่ราวๆ ยี่สิบสอง ไม่ไม่เกิน ยี่สิบแปด อะไรอย่างนี้ ยี่สิบสาม เนี่ย โอเค ถือว่าสวยครับ
มันคือทั้งองศาของมันและมุมเข้าปะทะของเรา
ใช่ครับ Attack Angle ก็ดีมาก
โอเค
ติดอ่าลบไป เจ็ดจุดเจ็ด อันเนี้ย
อืม
ปกติเลยเหล็กเจ็ด ก็คือ hit down ดีใช่ครับ
ควรจะเป็นอย่างนั้น
ส่วนเรื่องของความสูงตอนนี้อ่า peak height นะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ฟุต
ครับ
อันเนี้ยจะออกไปค่อนข้างต่ำไปนิดหนึ่ง
อืม
เราอยากเห็นความสูงใกล้เคียงกับ club speed
ใกล้เคียง club speed ซึ่ง
club speed ตอนนี้เราอยู่ที่ แปดสิบแปด
แปดสิบแปด โอ้โห ต้องสูงขึ้นอีก
ใช่ เพราะว่าถ้าลูกสูงขึ้น มุมตกชันลงมีโอกาสตีตกหยุดขึ้น
อือฮึ
เหล็กถ้าตกหยุดก็คุมลูกได้ง่ายขึ้น
โอเค
โอเค ตัวเลขถ้าดูจาก spin นะฮะโอเคแล้ว แต่แต่จุดที่ทำให้ต่ำลงเนี่ย จะเป็นเรื่องของ launch angle ครับ ในเหล็กเจ็ดเราอยากเห็น launch angle อย่างน้อยครึ่งหนึ่งของ loft อย่างเช่นเหล็กเจ็ด standard มา สามสิบสี่ องศาใช่ไหมครับ
อือฮึ
ครึ่งหนึ่งก็คือ สิบเจ็ด
แล้วก็มีช็อตแรกช็อตเดียวที่ถือว่าดีกว่าเพื่อนเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ แต่ถ้าดู average รวมเนี่ย ตอนนี้ launch angle เราออกไปค่อนข้างต่ำไปนิดนึง
อ่ะโอเค ทำยังไงคราวนี้ถึงจะได้ตัวเลขที่ดีขึ้น
ทำยังไง ถ้าเราทำให้ก้านเบาลง แล้วอาจจะเพิ่มเรื่องของ deflection ของก้านได้
อือฮึ
อาจจะเห็นลูกที่ลอยขึ้น
คือพูดง่ายๆคือจากการที่พี่เคยตีแล้วคิดว่าดีพอดี
ครับ
ตอนนี้พี่อาจจะตีมันไม่ค่อยไหว
แล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับ ผมว่าเรื่องของ grip size ก็มีผลมาก
อืม
เพราะสังเกตว่าพี่เจเนี่ยเป็นคนค่อนข้างมือใหญ่ครับอ่า
มือใหญ่ครับมือใหญ่มากแต่กิฟกิฟปกติ
มือใหญ่ ตอนนี้วัดมา grip ค่อนข้างเล็กเลย ก็คือ standard ออกไปทาง undersize ด้วยค่อนข้างเล็ก
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเราเพิ่ม grip ใหญ่ขึ้นอาจจะช่วยเรื่องของ contact ลูกได้ดีขึ้น ลด closure rate ได้อีก ตัวนี้ closure rate ของพี่เจอยู่ สามพันสามร้อย ถ้าเรา drop มาเหลือสักต่ำกว่า สามพัน อันนี้ก็ยิ่งดีเลย
closure rate คืออัตราการพลิกตัวของของไม้ของมือใช่ไหมสรุปคือตอนนี้กำลังจะให้ลอง
ใช่ ของ ใช่ ลอง อ่า ให้ลองก้านอื่นที่เบาลงหน่อย กับ grip ที่ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น
ของพี่เจนะครับ ตอนนี้ผมเลือกมาให้ยังเป็นน้ำหนักใกล้เคียงกันอยู่ แต่ลอง flex ที่นุ่มลงนิดนึง
โอเค
เป็นตัว Modus หนึ่งร้อยห้า อาร์ ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองเป็นตัวนี้ดูก่อนว่า Data ตอนนี้เปลี่ยนจากกราไฟต์มาเป็นตัวนี้ต่างกันยังไงบ้าง
โอเค
โอเคครับ
นี่หัวมันไม่ได้หัวเดียวกันกับที่พี่ใช้อยู่ แต่ว่ามันก็จะ
แต่ใกล้เคียงใกล้เคียง การ fitting ครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลข มันคือเรื่องของ feel ด้วย เราจะไม่อิงตัวเลขอย่างเดียว
อันนี้ grip โตขึ้นแล้วด้วยนี่
ใช่ครับ
เฮ้ย เริ่มมี fade ได้เห็น
อืม
โอเค
โอเคครับ
หลักๆเลยก็คือเราเปลี่ยนมาเป็นก้านที่อ่อนลง เพื่อวัตถุประสงค์ที่ต้องการพูดถึงเมื่อกี้นี้ว่า หนึ่ง ต้องการให้โด่งขึ้น โด่งขึ้นไหม
โด่งขึ้นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกัน จากตอนแรกความสูงเรา เจ็ดสิบเอ็ด ฟุต พอเปลี่ยนก้านอ่อนลงเป็น
อืม
เจ็ดสิบเจ็ด ฟุต
เออมันมา มันมา โอเค
อ่า เพิ่มมา หก ฟุตละ
ครับ
อ่า สิ่งที่ไล่ตามมาคือเรื่องของมุมตก จากตอนแรกเรา สี่สิบเอ็ดจุดสี่ องศา
ครับ
เพิ่มมาเป็น สี่สิบสองจุดแปด ละ
ก็จะดิ่งลงกว่าก็จะตกแล้วอยู่
ใช่ ลูกก็จะ อ่า หนึ่ง องศาเฉลี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า หลา การวิ่งสั้นลง
อ๋อ โอเค
ครับผม
แล้วไอ้ closure rate ล่ะ grip ใหญ่ขึ้น closure rate เปลี่ยนแปลงไหม
Closure rate อ่า ตอนแรกเรา สามพันสามร้อย
อืม
เราเหลือแค่ สองพันสามร้อย อันนี้อยู่ในเลนส์ที่สวยเลยครับ
อ๋อ กำลังดีใช่ไหม สองพันสาม
ใช่
เนี่ย
ถ้ายิ่งต่ำกว่า สองพันสามร้อย ได้ยิ่งดีอีก แต่ในระดับ อ่า ทั่วๆไปเอาว่าทั่วๆไปกันนะ
ครับ
ระดับ สองพันสามร้อย เนี่ยโอเค
เออไปเอา grip โตกว่านี้มาอีก มันจะได้ลงไปอีก
<laughs> โอเค
พี่เห็นเตรียมหยิบ grip มาสามไอ้เตรียมก้านมาสามอัน อีกสองอันจะให้ลองไหม
เดี๋ยวให้ลองอีกสองอันเลยก็ได้ครับ แต่เดี๋ยวให้ลองตัวนี้ก่อน เป็นก้านที่เบาลง ตอนนี้เราจะลองเป็นตัว เค บี เอส ทัวร์ร้อยเก้า เอ่อ ทัวร์เก้าสิบ
โอเค
เบาลงมานิดนึง แล้วเราก็เปลี่ยนกิฟต์เรียบร้อย โอเคครับ ตีได้เลย
ขอบคุณครับ
ครับผมแต่ดูระยะดีขึ้นนะครับพี่เจ พอมาเป็น เค บี เอส เก้า อ่า เก้าสิบ ทัวร์นะครับ
ครับ
อันดับแรกเลยที่เห็นก็คือเรื่องของ launch angle ที่ดีขึ้น
เพิ่ม
spin rate เยอะขึ้น แต่ยังได้ระยะเท่าเดิม อันเนี้ยระยะถือว่าโอเคละ
อืม
ผมว่าในระยะเหล็กของ
อืม
วี เจ launch สูงขึ้น spin เยอะขึ้นจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือเรื่องของความสูงที่ดีขึ้น จากตอนแรกเหล็กพี่เจความสูงแค่ เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด
ตอนนี้เราเห็นว่าความสูงของพี่เจเพิ่มมาเป็น แปดสิบ แปดสิบสามแล้ว
จากเจ็ดสิบเอ็ด เป็น แปดสิบสามฟุต
ใช่
อืม
Descent Angle เราเพิ่มมาเป็น สี่สิบสี่
อือฮึ
จุดสี่
ครับ
จากตอนแรกพี่เจ สี่สิบสี่ สี่สิบเอ็ดจุดสี่
อือฮึ
อันนี้ชัดเจนเลย
สามองศา
ขึ้นมา ส่วนหนึ่งคือก้านเบาลงอาจจะทำเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ launch angle สูงขึ้นด้วย
อือฮึ
แต่ไม่เสมอไปสำหรับทุกคนนะครับ
ครับ
แต่สำหรับพี่เจเองพอตีก้านเบาลงช่วยเพิ่ม launch
อืม
ช่วยเพิ่ม spin
ball speed ก็คงที่กว่า
ใช่
carry ก็คงที่กว่า earning กว่าหมดทุกอย่างเลยอะ
carry ก็ ใช่
การที่เราจะประเมินให้อุปกรณ์มันสอดคล้องกับปัจจุบัน เพราะอย่างที่บอกไม้ผมไม่ใช่ไม่เคยฟิต เคยแต่ฟิตครั้งสุดท้ายมี
เคย
ห้าหก ปีที่แล้วอย่างน้อย
ก้านนี้อาจจะ match ใน ห้าหก ปีที่แล้ว
อืม
แต่ณปัจจุบันพี่เจอาจจะต้อง soft ลงมานิดนึง
อืม ไม่ใช่แค่ร่างกายเปลี่ยน วงสวิงก็เปลี่ยน เพราะว่าธรรมดาเป็นคนตี cut outside in ตลอด ตอนนี้ถ้าดูไหนคุณดูไอ้ข้อไอ้แนวสวิงผมดิ
ศูนย์จุดหนึ่ง
นี่อะเดี๋ยวนี้สวิงตรงครับ
ใช่ เฉลี่ยนี่คือแทบศูนย์นี่เกินไม่เกินหนึ่งเลย
อันนี้ควรจะดีใจถูกไหม
ถูกต้องครับ
คือแต่ก่อนเป็นคนตี cut ตอนนี้เป็นคนตีตรง กลายเป็นธรรมชาติเป็นคนตีตรง เพราะฉะนั้นอุปกรณ์มันก็ต้องดัดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะดัดอุปกรณ์ต่อ ใครอยากจะเช็คของตัวเองก็โทรหาที่ Tour Performance Lab โปรแต๊ปแล้วกันครับ แต่ต้อง appointment นะครับ เพราะว่าอย่าลืมใช้เวลาอยู่ด้วยกันเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ใช่ครับเป็น
ยิ่งถ้าเกิดฟิตทั้งถุง
ฟิตทั้งถุงก็ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับ แล้วส่วนมากอ่ะทางร้านอ่ะจะแบ่งเป็นสอง section เพราะว่าวันเดียวผมรับรองเลยตีทั้งถุงไม่ไหว
ไม่มีแรง
ใช่ เพราะ driver fitting driver อย่างเดียวก็ใช้ประมาณ สี่สิบ ลูกอะถาดหนึ่งตี driver อย่างเดียว
เออหรือแรงตกปรากฏฟิตออกมาไม่ถูกต้องอีก
ใช่ performance ออกมาไม่สูงสุดอีก
นะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมามากกว่าหนึ่งวัน
ใช่ครับ
ในกรณีนั้น เอาละครับ วงนิ่งแล้วอุปกรณ์ได้ดังใจเมื่อไหร่เนี่ย ทีเนี้ยไม่ต้องห่วงค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปนะ เดี๋ยวเพื่อนเราจะเป็นคนไฟแนนซ์พวกเราเอง เพราะเราจะไปเอาคืนจากคนอื่น โชคดีนะครับ